ให้มันจบเข้ามาสิ เข้ามาสิ
โอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการทีวีหุ้น .ch อีกแล้ว เดี๋ยวนี้เรามาเล่น Dandy World EP ที่ 2 กับอีเวนต์ คอนเทนต์นี้ ก็เหมือนเดิม เก็บ research Twisted ผมนั้นน่าจะ research ได้แค่ตัวเดียว ก็คือมันนั้นกด ไอ้เจ้าไข่ ส่วนพวกที่เหลือเดี๋ยวก็ตามมา เดี๋ยวก็ตามมา โอเค
โอ้ยแม่เจ้าโดนดิสเกียนฮะ
ไอ้ไข่เนี่ยหว่า
โอ้ย สวัสดีหลานๆเมื่อกี้ลุงไข่โดน Discord เกียนไม่ต้องแปลกใจเหรอ
แหมทุกคน พอกู research ได้ไข่ไอ้นี่มาได้ไงวะ
ไม่รู้สิจู่ๆก็ตาย กูพาใส่ที่นี้แล้วกูจะโดนเขา โอเคแล้วก็ผมจะออกมาขอโทษว่าไอ้เรื่องข้อมูลของยัตต้าขอโทษด้วยละกันได้ส่งให้ข้อมูลผิดอะพอดีไม่ได้ดูพอดีไม่ได้ดูความสามารถมันดูก่อนที่ว่าเราจะเริ่มเปิดตัวที่ซ้ำอะ แล้วก็คราวนี้ผมมากับตัวละครใหม่ก็คือไข่ต้มนั่นเอง
นี่มันยังช่องกูแบบนี่สรุปกูจะมาทำคอนเทนต์หรือว่ากูมารีวิวไข่ของมึงวะ
เฮ้ยไม่ต้องสนใจหรอก ลุงก็แค่อยากมีส่วนร่วมนะโรเจอร์หลานพ่อ ไม่ใช่หลานพ่อดิหลานลุง
ไม่ได้ร้านมึงซะหน่อยกูเพียงแค่คนนอกบ้าน
ไข่นะไข่นะ
เออจริงด้วยสิผมซื้อ ไอ้เจ้าพีเอผีเสื้อแล้วก็ถ้าเกิดคอนเทนต์นี้ จบลงเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครแต่ละตัวแล้วกัน
เขาว่าเขาน่าจะโดนคนอื่นรีวิวหมดแล้วแหละ
เออโอเคถ้าเกิดมีโอกาส
โอเค บอกเลยว่าถึงลุงจะเก่า แต่วิ่งโคตรเก่าเลยสับวิ่งโคตรเร็ว โอเค คราวนี้เราจะไปเถียงเรื่องความสามารถแล้ว เพราะว่าคลิปก่อนแม่งเถียงความสามารถและยัดตาสมันปากเลย
skill check ของดาว
แล้ววันนี้เราก็จะมาแก้ตัวกันเพราะเนื่องจากว่าคราวก่อนผมเล่นโทรศัพท์ แต่คราวนี้ผมมาเล่นใน iPad แล้ว
โอ้ยเที่ยอะไร
โอเค มาถึงก็ทิชาเลย
ดูดิเฮ้ยแปลกใจจังเลยทำไมตัวละครใหม่ Twisted ทำไมไม่มา
เฮ้ยอาจจะแค่ดวงไม่มีก็ได้เดี๋ยวรอตาหน้าก่อนเผื่อบางทีเราอาจจะได้เจอคุณไข่ที่เก่าแต่ไม่เก่า แล้วกูโคตรชอบตอนปั่นเลยอะไอ้เหี้ยแล้วกูก็ชอบตอนปั่นของไข่มากเลยอะแบบไอ้เหี้ยก่อนปั่นคือมึงต้องตีด้วย
กูเปิดให้ชอบแล้ว เจ็บไหมมันตามกูมันตามกู ตาออกช่องจะตายแล้วเนี่ย
ใจเย็นที่ฉันไล่เองนะ
สิ่งที่ผมตั้งตารอที่สุดในตัวละคร แล้วก็กูจะซื้อให้ได้ ก็คือกับไอ้ตัวกาก้าเป็นคอมพิวเตอร์ตัวแรกที่กูสนใจมากที่สุดแล้ว
โอ้ เออไอตัวตะกร้ามึงเจอทั้งสองรอบแล้วไม่ใช่เหรอไอตอนในคลิปเน่ากับคลิปก่อนนะ
ไม่ใช่
ถ้ากับว่าตอนนี้มึงเจอทั้งหมด2 ครั้งแต่ถ้าหากมึงเจอไปเรื่อยๆมึงอาจจะได้แบบ รับ limited ของตัวตะกร้าก็ได้ มึงจะได้เก็บ
หาคนเข้ามา
เนี่ย มึงจะได้เก็บจาก3 ช่องไป4 ช่องแถมไม่หนำซ้ำมึงยังสามารถโยนของให้เพื่อนได้ด้วยแบบก่อนตายเอายาไปแล้วเพื่อนเอื้อ
กูได้แบบเวลามึงเล่นกูไปแล้วถ้าเกิดมึงโง่กูโยนยาใส่มึงแน่เฮีย
เขาเรียกว่าให้ไม่ใช่โยนแม่งพูดโยนสั้นแม่งพูดโยนสั้นตัวละครเป็นตัวเหี้ยเลย วันนี้ไม่ไหวละขออนุญาตเปิดพัดลม
เอา
เสียงลิฟต์อยู่เหมือนมีใครเอาอะไรมาฟาดสังกะสีเลย ตอนนี้มีอะไร
ที่เขาทอง หูซ้ายไม่
เฮ้ยตัวการนะคือ
อะไรเนี่ย เอาเราส่งฟ้อนมัน
จะเริ่มใส่เมียโกโจด้วยนะเว้ยไอ้แค่แม่งคลิปก่อนแม่งโคตรแกงกู
ไม่เอาไอ้เฮียลิขสิทธิ์เดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ไอ้เฮีย
คลิปก่อนยังไม่โดนเลย
จริง
ใส่สักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก ถ้าหากไม่โดนก็ไม่เลิก
ไม่เลิกเล่นจนกว่าจะโดนไอ้เหี้ย
เออเล่นจนกว่าจะโดนรู้จักป่ะ
ไอ้เหี้ยรู้ยี่แล้วอะ
ลูอี้นี่ลูอี้มาเนี่ยลูอี้แบบมาแค้เราหรือเปล่าว่าไอ้เหี้ยแบบฮะ
โอ้โห ฟังกูว่าเว้ยโฟร์กูโชคดีมาก
คือ
ปงยา
ที่ปั่นน้ำมันได้เยอะขึ้นด้วย
แอคตัสเธอมีความหมายว่าอะไรอะไรอะไรกูอ่านไม่ทันว่ะ
โรเจอร์ ฉันคิดว่าอาจจะได้รับอิทธิพลจากบริษัทที่ฉันเก็บไว้
Gambling!
ฮะโรเจอร์มีบริษัทด้วย
I can't stop winning!
อุ้ยไอ้เหี้ยโชคดีอีกไอ้เหี้ยกูโชคดีอีก
มึงโชคดีกูโชคร้าย ได้ยาใช่ไหม อ๋อ มึงไปปั่นน้ำมันเลยกูขอหน้าที่นี้ โอ้แล้วเป็นผีซะด้วย
มึงตอนนี้มัน
เป็นผีซะด้วยไหนคิดเทสอยู่ไหนจ้าลุงคิดถึงจังเลยงานนี้แหละที่กูต้องการมานานงานที่กูต้องอยู่ใกล้ๆสัตว์ประหลาด ว่าแต่มันอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยเจอแล้ว
ต่อไปถ้าเกิดเหลือสุดท้ายมึงอยู่ที่ลิฟต์
จ้าตอนนี้กำลังรอความหวัง
ไหนวะ จะจ่อหน้า
ฮ่าเรียบร้อย
ในคลิปนี้เราขอปิดเป็นทางการเพราะว่าเราผิดหวังกับ ในเกมนี้ ซึ่งเราไม่เจออีเวนต์เลยอีเวนต์ตัวละครไม่เจอเลยเราจะประกาศให้ปิดคลิปตอนนี้เจอตอนนี้เราขอจบเป็นคลิปก็ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราด้วย วันนี้เรามาเปลี่ยนที่นะครับผมเพราะว่าที่ที่พวกเราอยู่มันไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยสัสๆเลยเด้
โอเคแล้วขออ่านนะแบบใครที่มาสนใจเข้ากลุ่มพวกเราสองคนเราก็สามารถเราจะแจกในใต้คลิปเหมือนเดิม
สองกลุ่มเหมือนเดิมใครสนใจเข้าได้ เพราะว่ากดไลค์นี้ ก็ขอกันเยอะๆด้วยเพราะว่าไลค์นี้เป็นไม่ ทุย
เฮ้ย
นี่จะปลอดภัยไหมล่ะ
เงียบมันเงียบมัน
เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องทีวีคงด้วยนะครับผมตอนวันนี้ไปแล้ว
ไปแล้ว